รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวโอไดบะกัน แต่ก่อนหน้านั้นเราขอแวะชมโตเกียวสเตชันกันก่อน เพื่อนั่งรถไฟไปลงสถานีโอไดบะไคฮิงโคเอ็น เที่ยวชมตึกฟูจิทีวีและไดเวอร์ซิตี้โตเกียวพลาซ่า ก่อนจะปิดท้ายความสนุกของวันนี้ด้วยชิงช้าสวรรค์ใหญ่ยักษ์ของโอไดบะ และแช่น้ำแร่ที่โอเอโดะออนเซ็น
เราอยู่นี่ เราต้องไปโตเกียวใช่ป่าวะ Hello, we going to Tokyo Station. J R ticket to Tokyo.
โอเค
อาริกาโตโกไซมัส
อาริกาโต ต้องไปใหม่ โอ้ทำไมบันไดมันหลายชั้นจังวะ
เย้
Sorry Ginza Station เลี้ยว left อาริกาโต อย่างที่เราคาดไว้ กินซะ
กินซะ นี่ร้อยเจ็ดสิบไปลง อย่าอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง ก่อนนี้ก่อน นี่มันภาษาเบลนี่หว่าพลอย
เออแม่ง
สำหรับคนพิการทางสายตา
การตาบอด เอา
เวรกรรมจะทันไหมเนี่ย
วิ่งดิเนาะ
มีถูกบ้าง นี่ไง ทางอย่างนี้แน่เลยใช่ปะ
เพราะคนตาบอดแบบใช้ต้องใช้นีดแบบเขาเรียกว่านะประสาทสัมผัส
เออเขาก็ไปตามทาง เฮ้ย ลองลองลอง
เราจะรู้ได้
อย่าแปะเหว่งน้องพลอย ไป
ทำไมเจอะไรดูสะอาดกว่าแบบรถไฟข้างล่าง
ก็ เจ อาร์ ไลน์ คือรถไฟบนดิน โอเค แป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราอยู่คันดะ ลองไปโตเกียว station
ภาษาไทยไปทั่วโลก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สองร้อยแปดสิบ
เฮ้ยดูบ้านหมา
ประเทศไทยก็มีปะ
นี่
เออโลกมันน่ารักกว่า
ไม่อะคือเขาเขาจะบอกว่าการเอาขึ้นรถไฟจะทำยังไงเนี่ยจักรยานเขาก็ให้ใส่ถุงจะเป็นถุงก๊อบแก๊ปถุงอะไรก็ได้แต่ต้องใส่ไปอย่างนี้
ถุงก๊อบแก๊ปเหรอ
แล้วหมา
หมาก็ใส่ตะกร้าไปอย่างนี้
อ๋อหมาต้อง โอ้ยดีว่ะ
แล้วแล้วเนี่ย
ห้ามห้ามอุ้มห้าม
ห้ามอุ้มห้าม
จูง ห้ามใส่ไอเนี่ย ห้ามอย่างเงี้ยโอ้โหเก่งอ่ะ เห็นไหมเก่งคืออ่านออก อ่านไป
โชว์ฉลาดซะเยอะเลย ดูมี อย่าลืมชิดในชิดซ้าย
ชิดในเลยพี่โหกระเป๋ารถเมล์เก่าไหมน้อง
หนาวสะพาน
ก็ผิดก็รู้
เฮ้ยคอยดูดิ นี่ข้างนอกมันจะเป็นอย่างนี้เลยป่าวะอยากออกไปดูอ่ะ
โตเกียว Station เออ
หรือว่ามันเป็นศูนย์รวมชินคันเซ็นวะ คนมันเลยเยอะขนาดเนี้ย
อ๋อ คือเป็นต้นทางของชินคันเซ็นเหรอ
เราต้องทำตัวเล็กๆไว้นะ เพราะว่าคนเขารีบกันมากเลยอ่ะ
น่าจะถามแล้วเหรอ มี
เออ มาถามผิดคน
มีความรู้ไหมอืมตูน
เอ๊ะคุ้นๆเอ้ยไม่ใช่มันเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ภรรยา
แต่มันเป็นชีสเหมือนกัน
Station
เฮ้ย มันสวยขนาดนี้เลยเหรอ
มันใหญ่ มันไม่เหมือนของญี่ปุ่นเลยอ่ะ มันมีความเป็นแบบอะไร ยุโรปเหรอ บี เอ็ม นะเว้ย
เฮ้ย ใช่เหรอ
ใช่ โอ้ยแพงพันสองเนี่ยเป็นชุดอ่ะ
เอาไง แพงจริงอะเรากินมิโซะแล้วกัน
เออเอาด้วย
เอาไหน แต่อันนี้ก็น่ากินนะ
เอองั้นเอาอันเนี้ย
เมื่อกี้ของพลอยเท่าไหร่นะ
เท่ากันเจ็ดห้า
อ๋อ โอ้ยตะเกียบที่ลำบาก ก็ดี